เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fairy Tail The Great Journey นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เนี่ยเปิดจริงแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะ เป็นเซิร์ฟของเกาหลีนะครับ เป็นแนว idle RPG เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าระบบตัวเกมเนี่ยจะน่าเล่นขนาดไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยภาพดีภาพสวยและ skill สมจริงกับการเป็นเกมอนิเมะแน่นอนนะครับทุกคนนี่ครับมาแล้วครับ
その中で
โอ้โหกิวที่คุ้นเคยนะครับมาคารอฟอยู่ไหนนะนี่กิว
数々の伝説を生み出してきたギルフェアリーテイルをめぐり、
Fairy Tail แล้วอย่างเท่เลยอะเดี๋ยวผมขอกดข้ามสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะ
この物語は繰り広げられるので
<laughs> นี่ครับส่วนระบบการต่อสู้เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแนว idle เลยนะครับนี่ เขาจะกดสู้ให้เรานะครับเลื่อยเปื่อยเลยเหมือน ถ้าเทียบง่ายๆ ก็จะเหมือนเกม Monkey King Arena ที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็หวังว่า อยากให้เข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับไม่มังกรไฟคำรามโอ้ไม่ได้ดูนานมากแล้วอ่ะโอ้จำได้ว่าดูครั้งล่าสุดนี่น่าจะตอนช่วงมัธยมมั้งก็ 5-6 ปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ดูนะครับสำหรับ Fairy Tail นะ บางทีผมอาจจะลืมชื่อไปบ้างนะครับ อันนี้น่าจะนัตสึหรือเปล่าพระเอกเนี่ย ลืมชื่อไปบ้างนะครับจำได้แค่ มาคารอฟเจรานอะไรอย่างนี้นะครับไอตัวนางเอกไอหัวเหลืองนี่ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะ <laughs> นี่โอ้โหได้ interface น่าเล่นมากผมบอกเลยว่าพวกหน้า interface เกมแนวประมาณนี้จะน่าเล่นมากๆ เพราะว่ามันดูเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เล่นง่ายไม่ยุ่งยากนะครับอ่ะมาถึงเขาก็ให้ทำการสุ่มหาตัวละครเข้าทีม1ตัวก่อนเลยโอ้โหตัวล็อกแน่นอนอย่างนี้ก็แง่แหละ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวล็อกอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้น แล้วเขาจะสอนการจัดทีมทั่วไปนะเหมือน Monkey King Arena เลยแหละถ้าใครที่ไม่รู้ว่าเป็นเกมแนวไหนอะไรยังไงนะครับผมก็จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแล้วกันสำหรับคนที่ดูช่องผมอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็ไปลองดู Monkey King Arena ได้นะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็จะเป็นแนว idle นะก็คือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็นแนวพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆนะครับยิ่งตีชั้นสูงมากเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลต่อชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็จะยิ่งได้สูงมากขึ้นนะครับประมาณนี้ นี่เข้า stage 2แล้วนะเห็นไหมรางวัลต่อชั่วโมง EXP ต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมขอกดข้ามเลยละกันนะครับอ๋อนี่เขามีให้กดspeed ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมนี่น่าจะเป็น auto หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอกดข้ามไปเลยละกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงเลเวล13 แล้วนะครับ ก็ไม่มีสอนเล่นแล้วนะครับ เราก็เล่นช่วงแรกเราก็เล่นบังคับ สอนเล่นมือใหม่ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ สักเลเวล7เลเวล8เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับสำหรับการสอนเล่นนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า interface คร่าวๆทั่วไปกันดีกว่านะครับ เริ่มจากซ้ายมือล่างก่อนเลยนะครับ ซ้ายมือล่างที่เป็นรูปปราสาทเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวก ท่าประสานต่างๆนะครับเนี่ยพวกสมุดท่าประสานนู่นนี่นั่นที่เราจะสามารถเอามาใส่ได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกกิลพวกท้าทาย arena นู่นนี่นั่นต่างๆนะ PVP ก็จะรวมอยู่ทั้งหมดในนี้ซึ่งผมยังไม่ปลดนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูรีวิวระบบแบบเต็มๆให้อีกทีนึงนะครับสำหรับส่วนของตรงนี้นะก็จะมีเกี่ยวกับพวกเสริมสร้างต่างๆนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับพวกจิปาถะนะครับที่จะอยู่ในนี้นะส่วนอันต่อไปนะครับก็จะเป็น line up ก็คือการจัดทีมต่างๆนานานั่นแหละเนี่ยครับก็คือตัวละครที่เราใส่อยู่ในทีมนะครับทั้งหมดเนี่ยเราใส่ได้ทั้งหมด6ตัวนะครับในทีมนะเนี่ยคลิกเข้ามาปุ๊บเราก็สามารถโยกย้ายได้เลยนะครับว่าตัวนี้จะใส่อยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวแท้งก็ยืนหน้าตัวไหนโจมตี support อะไรอย่างงี้ก็สามารถเอามายืนหลังยืนอะไรได้นะครับก็อยู่ที่ การจัดทีมของเราเลยนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็มันก็จะมีให้ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะเห็นไหมพวกชุดกางเกงนู่นนี่นั่นนะครับเสริมสร้างพลังตัวละครของเรานะครับแล้วก็ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ตัวละครเนี่ยปุ๊บเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับรายละเอียดตัวละครนะว่าตัวเราเป็นสายไหนอะไรยังไงโจมตีใส่ของแนวไหนบวกค่าพลังดาวเท่าไหร่เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกการอัพเลเวลต่างๆมีอัพกรอบตีบวกนะครับแล้วก็อัพเศษอะไรพวกนี้นะครับเอาเวกอะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของการอัพตัวละครก็จะมีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะตอนนี้นะฮะส่วนหน้าต่อไปอันต่อมาเนี่ยที่เป็นรูปแมว tag team นะครับอันนี้จะเป็น partner ก็คือพวกตัวละครที่เรามีนะครับแล้วก็ตัวละครที่เรายังไม่มีเอาง่ายๆก็คือ เป็นสมุดภาพตัวละครทั้งหมดนั่นแหละครับนี่ดูนี่น่าจะเป็นเอลซ่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับชื่อผมนี่ก็ลืมไปหมดแล้วดูดิมันเท่เกินนะครับดูคนอะไรจะเท่ได้ขนาดนี้นี่ครับดูหนังสือร่างนี้นะครับ SSR นะไหนขอดูมาคารอฟหน่อยสิโอ้โหไม่ได้ดูนานนะครับนี่โอ้โหคิดถึงเลยนะครับอยากกลับไปย้อนดูเลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้อนิเมะเรื่องนี้นะครับนี่โอ้โห หัวกิวหัวเถิกด้วยนะเนี่ยครับตัวละครหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ SR ก็จะเป็นสีส้ม SSR เป็นสีแดงแล้วก็ระดับ R เป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยไปสุ่มกันแบบจัดหนักจัดเต็มแบบราชาเกลือกันนะครับอันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกกระเป๋าต่างๆนะครับนี่ก็เป็นพวกกระเป๋าเก็บของนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ ที่ยังไม่เปิดเนี่ยอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวรอเปิดแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีนึงละกันแล้วกันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกสุ่มกาชานะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แค่3ตั๋วเท่านั้นนะครับแต่ผมอยากรู้ว่าตั๋วหนึ่งใช้เพชรเท่าไหร่โอ้โห300เพชรนะครับ10ตั๋ว 2,850 เพชรนะครับโอ้ใช้ได้เลยนะเกมนี้ถือว่าสุ่มแพงมากๆนะฮะเนี่ยเราก็จะมีให้สุ่มตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวไว้ค่อยมาสุ่มกันนะครับทุกคนแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นพวก challenge ต่างๆนะพวกด่านท้าทายนู่นนี่นั่นนะที่เราสามารถเข้ามา ลงได้นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยที่เป็นแดงๆอันใหญ่ๆสุดเนี่ยก็จะเป็น idle นะครับที่ไว้ลงด่านลงบอสนั่นแหละเนี่ย ก็ตีตะลุยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีให้เก็บสะสมของด้วยพวกเพชรพวกการ์ดสุ่มนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับที่จะมีให้เรานะตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะเนี่ยแล้วเวลาสุ่มนะข้อดีของเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเกิดว่าพลังเราชนะขาดเนี่ย เราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มันสู้กันจนจบนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ เนี่ยครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมขวามือบนนะครับที่เป็นรูปติ๊กนะครับเนี่ยพอผมคลิกปุ๊บเห็นไหม มันกดลงด่านเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้คือความสบายและความไวของเกมนี้ทำให้คนที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะสำหรับผมผมคิดว่ามันดีจริงๆเลยเดี๋ยวเข้าให้ดูใหม่นะแต่ถ้าใครแบบอยากเสพงานนะครับงานภาพกราฟิกต่างๆดู skill ให้หายคิดถึงนะครับเนี่ยดูปึ้งดูดิครับโอ้โหอย่างเท่ครับ skill แล้วก็จะมีพวกท่าประสานด้วยนะเห็นไหมข้างล่างเนี่ยผมลองกดให้ดูนะปึ๊บ ปึ้งน่าซื้อดูครับโอ้โหเท่จัดนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับ ระบบของการเล่นในเกมนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของขวามือตรงเนี้ยครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกเกมนะครับที่ให้เล่นแล้วเราก็จะได้ของต่างๆนะครับบางอันก็ให้แค่คลิกเฉยๆบางอันก็เป็นตอบคำถามนะครับเนี่ยปุ๊บก็จะได้ของรางวัลนู่นนี่นั่นนะครับดูประมาณนี้เนี่ยบางอันก็ให้เราลากนะครับลากยังไงก็ได้ห้ามให้มันชนกันนะครับเนี่ย ต้องให้สีมันเรียงกันให้หมดนะครับนี่ประมาณนี้แล้วเราก็จะได้ของรางวัลนะครับง่ายๆประมาณนี้เลยส่วนอีกอันนะครับที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยปุ๊บคลิกเข้ามานะที่เป็นรูปคัมภีร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนพวกลง dungeon ต่างๆนะครับคืออะไรก็คือเนี่ยครับเวลาเราลงเราก็จะได้ของพวกเนี่ยที่เอาไว้ใช้อัพพวกตัวละครได้ต่างๆนานาครับมันเป็นที่ลงดันนั่นแหละลงดันพวกทรัพยากรต่างๆ dungeon ต่างๆนะครับก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะก็แนะนำเลยนะครับส่วนข้างบนขวามือนะครับก็จะเป็นพวกการเติมเงินต่างๆนะครับมี VIP นะให้เติมเงินมีของแจกฟรีนู่นนี่นั่นนะครับนี่พวกนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกเติมเงินครั้งแรกร้านค้า ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น login 7 วันนะครับนี่ก็จะได้เอลซ่าด้วยนะเห็นไหมร่าง SR นะอย่างเท่เลยนะพรุ่งนี้ผมจะได้แล้วนะทุกคน <laughs> แล้วก็วันที่ 7เดี๋ยวก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ SR บวกนะครับอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ ท้าทาย7วันนะครับที่ทำตามค่า Active เขาแล้วเราจะได้ของต่างๆนานามานะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะอันนี้นะแล้วการสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวกของต่างๆ Achievement นู่นนี่นั่นนะครับระบบต่างๆที่ค่อนข้างเยอะมากๆในส่วนของตรงนี้พวกของรางวัลนะครับแล้วก็อันดับต่างๆที่เราจะทำในช่วงตอนเปิดเซิร์ฟช่วงแรกนะครับเราจะได้ของนะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับระบบเกมคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงดันให้ดูหน่อยแล้วกันเมื่อกี้ไม่ได้ลงดันให้ดูนะครับก่อนจะจากกันไปนะทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เราสามารถกด auto ได้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกด auto นะมันก็จะใช้พวก skill ประสานพวกอะไรพวกนี้เองนะครับแต่ skill ประสานเนี่ยมันต้องดูเม็ดอัญมณีนะครับ เม็ดอัญมณีใช้4ไอ้ skill ประสานตรงนี้เนี่ยข้างล่างนี้นะครับก็ต้องมีไฟ4ดวงถึงจะสามารถใช้ skill ประสานได้นะครับประมาณนี้สำหรับการดูเม็ด skill ประสานนะคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ